หลังจากประกอบเรียบร้อยเนาะ ก็ใส่โปรแกรมเข้าไป ข้อความตามที่เราต้องการเนาะ ออกมาก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เป็นแผ่นป้ายไฟวิ่งนะครับผม ครับ เป็นแผ่นของ Single Color นะครับ Single Color พี สิบ นะครับ ผมสั่งมาสามแผ่นเนาะ แผ่นหนึ่งก็กว้างก็สิบหก คูณสามสิบหกเนาะ ผมสั่งมาสามแผ่น ก็หลังจากประกอบแล้วก็ลงโปรแกรมเรียบร้อยก็ออกมาก็โอเคครับ ทดลองดูแล้วก็โอเคอยู่เนาะบอร์ดเป็นของ Arduino ครับ เป็น Arduino อ่า เอช ดี วี หก เอ นะครับ เอช ดี วี หก เอ ข้อความก็แล้วแต่เราจะ ใส่ลงไปเนาะ สองปีที่แล้วมาแรงมากเลยครับ ป้ายไฟวิ่งนี้ ช่วงนี้เห็นเงียบๆไป ผมก็เลยนำมา ลองสั่งมารีวิว สั่งมาประกอบทดลองดูอีกสักรอบ มาเผื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจ เอาไปติดตั้งหน้าร้านนะครับ ติดตั้งหน้าร้าน เหมือนกับเราโฆษณาไปในตัวเนาะว่า ร้านเราทำอะไรขายอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่ ลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาก็จะได้เห็นเนาะว่าเราทำอะไร นะครับ ก็ออกมาถือว่าค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดี และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ออกมารุ่นใหม่ๆนี่ก็คือว่า ออกมาเล็กลงเนาะเล็กลงแล้วก็คุณภาพ ยังคงเดิมครับ คุณภาพก็มากขึ้นเนาะ ออกมาก็โอเคเลยครับ ถือว่าโอเคมากครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับผม